ทักทายแบบไทยกันหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัส ดีครับ
ต้องไหว้ด้วยสิทักทายแบบไทยหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องลียากำลังมาหรือยังนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวลียาเข้าทีหลังก็ตามมานะลูกนะ วันนี้
มันมันมัน
เดิมคือหน่วยอาเซียนน่ารู้นะคะ หน่วยอาเซียน
โรงเรียนหน่วยอาเซียนมาตั้งแต่วันเองนะครับคุณ
เราจะเรียนในเรื่องของ อ่าเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ ปิดไมค์ก่อน สัญลักษณ์ของอาเซียน พูดสิคะ อ่าตอนนี้พูดตาม เปิดไมค์แล้วพูด
สัญลักษณ์ของอาเซียน
สัญลักษณ์ของอาเซียน
สัญ ลักษณ์
เซีย
อา
อ่าสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะ
เซียน
เมื่อวัน
สัญลักษณ์ของอาเซียน
เมื่อวันอังคารครูทามสอนเด็กๆแล้วเนี่ย เนี่ยตราสัญลักษณ์ที่เป็นแบบเนี้ย มันคือสัญลักษณ์ของอาเซียน
อาเซียน
เอ๊ะคุณนัทลืมอ่ะคุณนัทจำไม่ได้ สีเหลืองๆมันคืออะไรนะ ใครรู้ใครตอบให้บ้าง
รวมข้าวครับ
รวงข้าวเขามีกี่รวงลูกรวงข้าวกี่รวงนะ
สิบกว่าครับ
อ่ารวงข้าวสิบรวง
สิบ
เปรียบเสมือนประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งสิบประเทศ มารวมตัวกันนะคะ ใช่ไหม ใครจำได้บ้าง
ครับผม
อ่าครับผมมาดูความหมาย ทบทวนความหมายนะคะ อ่าเด็กๆดู สีแดง สีแดงหมายถึงอะไรจำได้ไหม สีแดง
มีพลัง
อ่า มีพลัง มีความกล้าหาญและความก้าวหน้านะคะ สีแดงนะ ในธงอาเซียนจะมีสีแดง สีขาวหมายถึงอะไรเอ่ย ใครตอบได้
ความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์เก่งมากค่ะ ความบริสุทธิ์ของกลุ่มประเทศสมาชิกนั่นเองนะคะ
ความบริสุทธิ์
เพราะว่าเขามุ่งหวังแต่สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับประเทศทั้งสิบประเทศนะคะ อันที่สามนี่ สีน้ำเงินหมายถึงอะไรใครรู้บ้าง สีน้ำเงิน หมายถึง
สันติภาพความมั่นคง
สันติภาพถูกต้องเลย
ความมั่นคง
สันติภาพและความมั่นคงของประเทศนะคะ
ค่ะ
สันติภาพแปลว่าความสงบสุขนะคะ ความมั่นคงก็คือความที่เป็นอยู่ถาวรทำให้ประเทศทั้งสิบประเทศเนี่ย
ต้นข้าวเป็น
มีวัฒนธรรม มีเศรษฐกิจ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อกันอย่างถาวรนะคะอ้าวอันที่สี่สีเหลืองหมายถึงอะไรคะ
ต้นข้าว
ต้นข้าวนะสิลูกต้นข้าวอ่ะใช่
หมายถึงต้นข้าว
แต่ความหมายของต้นข้าวสีเหลืองเนี่ย
ข้าว
สีเหลืองหมายถึงความ
ความรุ่งเรืองเจริญ
ความรุ่งเรืองเก่งมากเลย ความรุ่งเรืองนะคะ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศทั้งสิบประเทศที่มารวมตัวกันเห็นไหมเนี่ยสิบประเทศมารวมตัวกันอ่ะมาดูต่อมา เดี๋ยวคุณนัทคุณทามช่วยดูด้วยนะ ถ้าน้องลียามาแล้วอ่ะ
อาเซียนเป็นหัว
เมื่อกี้เมื่อกี้เราดูแล้วเป็นธงอาเซียนทีนี้
ที่ใหญ่ที่สุดเลย
นอกจากสัญลักษณ์ที่เป็นธงอาเซียนแล้ว สัญลักษณ์ต่างๆก็จะมีประกอบไปด้วยนะคะธงประเทศต่างๆ ทั้งกี่ประเทศนะลูกจำได้ไหมกี่ประเทศ
ประเทศไทยอีก ประเทศค่ะ
สิบประเทศเก่งมากเลย เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าธงต่างๆเหล่านี้เป็นของประเทศอะไร เอ๊ะเราเรียนไปหรือยังนะ เรียนไปหรือยังนะตอบหน่อย
เรียนไป เรียนไปแล้ว
เรียนไปแล้วเด็กๆสามารถตอบได้ไหมอ่ะคุณนัทเปิดให้ดู
เดี๋ยว
อันนี้ธงประเทศอะไรเอ่ย
พม่า
พม่าเห็นไหมนี่คุณนัทเทียบกับแผนที่ด้วยนะ
พม่าค่ะ พม่าพม่าค่ะ
พม่าอันนี้สีเขียวเด็กๆดูนะสีเขียวคือประเทศไทยเห็นไหม
ดูดิดูดิ ธงกะเหรี่ยงถามว่าธงกะเหรี่ยงแบบไหนถาม
ประเทศไทย
พม่าเนี่ยอยู่ตอน
อย่างนี้ธงกะเหรี่ยง
ประเทศไท
บนของประเทศไทย
ย
พม่านะคะ
มาคุณ
ตอนบนของประเทศไทยนะคะ นี่พม่าอยู่เหนือกว่าไทยนะ อยู่อยู่แถบติดแถบ
นี่
พม่าอยู่แถบติดแถบภาคเหนือนะคะ แล้วมาดูอันนี้ธงอะไรเอ่ยธงอะไร
ลาวค่ะ
ลาวเก่งมากน้องเกลลาวก็อยู่ติดกับภาคเหนือของประเทศไทยนะเห็นไหมเนี่ย
ลาว
อ่าต่อมาต่อมาธงที่เป็นสีแดงแล้วรูปดาว คือธงอะไรคะ ลืมไปยังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ประเทศอะไรนะ
มาเลเซียมาเลเซีย
ยังไม่ถูก
มาเลเซีย
มาเลเซีย
อ่ะพูดตามเวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนามนะคะ เวียดนามก็อยู่ติดแถบภาคเหนือนะคะ
เวียด
เกือบจะเป็นภาคอีสานแล้วด้วยนะ เวียดนามเห็นไหมนี่ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเวียดนาม นะ เวียดนาม ต่อมาค่ะต่อมา นี่อยู่ภาคใต้อยู่ตอนใต้ของประเทศไทยธงอันนี้คือประเทศอะไรจำได้ไหมคะ
อินโดนีเซีย อินโดนีเซียค่ะ
อินโด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อินโดนีเซีย
ไม่ใช่เพื่อนบอกไม่ใช่แล้วธงอะไรอะคะ
เซียค่ะ อินโดนีเซียค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
อินโดนีเซีย
มาเลเซียค่ะ
มาเล
มาเลเซีย
มาเลเซีย อ่าธงแบบนี้คือมาเลเซีย เห็นไหมประเทศทั้งสี่ประเทศนี้คือติดกับประเทศไทยเลยเชื่อมกันเลยดินแดนเชื่อมกันเนี่ย มาเลเซียก็มีดินแดนที่ติดต่อกับประเทศไทยทางตอนใต้นะ สัญลักษณ์ของธงชาติของมาเลเซียเห็นไหม
พม่าก็ด้วยพม่าด้วย
พม่าก็ติดกับไทยตอนเหนือนะคะ ลาวก็ติดกับไทยตอนเหนือนะคะ ส่วนเวียดเวียดนามนะคะ ก็จะติดกับไทยทั้งตอน อ่าภาคอีสานนะคะ เห็นไหมเนี่ยอยู่แถบของโซนอีสานนะคะอ้าวมาดู กัมพูชา เด็กๆเห็นไหมกัมพูชาสีแดงๆนี่คือประเทศกัมพูชาติดกับคนไทยในภาคอีสานเหมือนคุณครูทามบอกเมื่อวานว่าสุรินทร์กับกัมพูชาติดกันเลยเห็นไหมคนสุรินทร์บางคนก็พูดภาษากัมพูชาเราเรียกว่าภาษาเขมรจริงหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยมันติดกันเลยเห็นไหมคะไทยสีเขียว
ค่ะ
กัมพูชาสีแดงนะคะอ้าวแล้วมาดูซิธงชาติประเทศนี้เป็นประเทศที่เล็กที่สุดเลยดูสิแค่นี้เองในประเทศทั้งสิบประเทศเขาเป็นประเทศที่เล็กที่สุดแต่เขาเจริญที่สุดด้วยคือประเทศอะไรรู้ไหมตรงนี้
สิงคโปร์
โอ้เก่งมากเลยประเทศสิงคโปร์เก่งมากค่ะ
สิงคโปร์
ใช่ค่ะสิงคโปร์เป็นประเทศที่ดูสิมีแค่เกาะนะเกาะเล็กนิดเดียวเลยเห็นไหมแต่เขาเจริญนะการศึกษาเขาดีมากๆนะคะเอาต่อมามาดูประเทศนี้ธงแบบนี้ประเทศอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะบรูไนลูกบรูไนนะคะแบบนี้นะคะบรูไนเห็นไหมผู้ชายคนนี้ใส่ใส่ชุดแบบนี้เขาเป็นคนชนชาติอะไรคิดว่าชนชาติอะไร
บรูไน บรูไนค่ะ บรูไน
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 เอาอีกประเทศหนึ่งที่ teacher มาอยู่เยอะเลย teacher มาอยู่กับเราเยอะเลยคือประเทศอะไรคะอ่าคุณนัทได้ยินเสียงจอจอบอกฟิลิปปินส์ถูกต้องแล้วค่ะต่อมามาดูนะคะอันนี้คือธงธงประเทศต่างๆก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะต่อมามาดูนอกจากธงแล้วเราจะมีสัตว์ประจำชาตินะคะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของประเทศนั้นๆด้วยอ่ะเด็กๆดูอันนี้ธงชาติไทยเด็กๆดูนะคุณนัทจะบอกธงชาติแล้วคุณนัทให้เด็กๆช่วยกันตอบสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยคืออะไรคะรู้ไหม
ช้าง ช้าง
ช้างไทย
ช้าง
ช้างไทยนะคะอ้าวอันนี้ธงชาติอะไรนะคุณนัทลืมไปแล้วเนี่ย
อีสาน
ธงชาติอีสานไม่ใช่ลูกธงชาติลาวลูกลาวสัตว์ประจำชาติของลาวกับไทยเหมือนกันเลยมันคืออะไรคะ
ค่ะ ช้าง
ช้างอ่ะต่อมาต่อมา
ค่ะ
นี้ล่ะคะลูกอันนี้ล่ะสัตว์ตัวเนี้ยเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศ
บรูไน
อ่ารู้ไหมว่ามันคืออะไรมันคืออะไรนกที่มีเล็บที่อุ้งเล็บที่แหลมคมมากเลยที่ชอบกินงูโฉบงูกินมันคือนกอะไรคะนกอินทรี
เดี่ยว น้องเพลงสีเขียว
ใช่เลยมันคือนกอินทรีนะคะนกอินทรีนะ
เหรอ
อ่ะต่อมาต่อมาต่อมา
ช่วยใน
ประเทศอะไรคะกำอะไรคะเนี่ยกำอะไร
ใช่
กัมพูชาตัวนี้เขาเรียกว่าคูปลีคล้ายๆวัวป่านะคะคูปลีนะคะอุ้ยตัวนี้น่ากลัวมากเลยดูสิตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยอันนี้ประเทศอะไร
เอ้ย
มามังกรคอมโมโด มังกรคอมโมโด อินโดนีเซียเขาประเทศอินโดนีเซียเขายังมีป่าที่แบบป่า ป่า ป่าชื้น ป่าทึบเยอะมากและสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ในป่าอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งเลยนะ ตัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ น้ำลายมันมีพิษนะคะ ถ้าโดนกัดมันจะมีเชื้อแบคทีเรียทำให้เราขาเน่าเปื่อยได้ สัตว์ตัวนี้คล้ายๆกับตัวตะกรวดตัวแลนในบ้านเรานะคะ อ่าต่อมา
ขาด้วยนะครับ
ต่อมา ต่อมา อันนี้ธงประเทศมาเลเซีย เด็กๆคิดว่ามาเลเซียเนี่ยมีสัตว์ประจำชาติตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เสือค่ะ
เสือ
เสือเสือโคร่งนะคะ เสือโคร่ง เด็กๆดูซิสองประเทศเนี้ยมีสัตว์ประจำชาติเหมือนกันเลย เสืออะไรเนี่ย
เสือโคร่ง
พม่า เสือโคร่งเหมือนกันเลย มาเลเซียกับพม่ามีสัตว์ประจำชาติเหมือนกันคือ เสือโคร่งนะคะอ่ะต่อมาต่อมา
เขา อยู่ใกล้กันนะคะคุณครูนะ
มันอยู่ใกล้กันอ่ะต่อมาค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ดูสัตว์ตัวนี้ สัตว์ตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรคะ
ควาย ควาย
ควายถูกต้องแล้วควายนะคะ
ควาย
ฟิลิปปินส์ปลูกข้าวเยอะเหมือนประเทศไทยเลย เขาก็เลยใช้ควายเป็นสัตว์ประจำ
เอ็นบี
ชาติของเขานะคะอ้าวต่อมา ประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์นะคะ
ประเทศสิงคโปร์
สัตว์ประจำชาติของเขาคือตัวอะไรคะ
สิงโต
สิงโต เห็นไหมสิงโต
ไม่ทำสอง
อ่า ถูกต้องเลย สิงโตนะคะอ่ะประเทศสุดท้าย ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก็ควาย
ฟิลิปปินส์
ประเทศนี้คือประเทศอะไรคะ เวียดนาม ถูกต้อง
ควาย
แต่เวียดนามเขาเป็นควายน้ำนะ เห็นไหมควายน้ำ ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาจะมี
เขามันยาว
อ่า มันชอบแช่อยู่ในน้ำ อยู่ในปลักในน้ำนะคะ นี่คือควายน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของอาเซียนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสัตว์ประจำชาติในกลุ่มประเทศอาเซียน
คุณครูคะ
ว่าไงคะลูก
เดี๋ยวหนูเข้าไปเรียนในคลิปได้ไหมคะ หนูอยู่ที่ หนูอยู่ที่เบ็กซีอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ หนูออกได้เลยลูก แล้วค่อยเข้ามาเรียนในคลิปนะคะ โอเคค่ะอ่ะต่อมามาดู
สองคอมเมนต์ชาวอาเซียน
คุณนัทให้ดู
เกี่ยวกับสัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศในอาเซียน
ฟังนะ
ซึ่งแต่ละประเทศนะครับจะเป็นสัตว์อะไรนั้นนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ
พูดพร้อมกันนะ
หนึ่ง ประเทศไทยมีสัตว์ประจำชาติคือ ช้างเอเชีย สอง ประเทศลาว
อืม
มีสัตว์ประจำชาติคือ
ช้างเอเชีย
ช้างอินเดีย
อืม
สาม บรูไน มีสัตว์ประจำชาติคือนกอินทรีทะเลท้องขาว สี่ กัมพูชา มีสัตว์ประจำชาติคือ กูปี ห้า อินโดนีเซีย มีสัตว์ประจำชาติคือมังกรโคโมโด
น่ากลัวไหมตัวนี้
หก มาเลเซีย มีสัตว์ประจำชาติคือ เสือมาลายู เจ็ด พม่า มีสัตว์ประจำชาติคือเสือ แปด ฟิลิปปินส์ มีสัตว์ประจำชาติคือควาย เก้า สิงคโปร์ มีสัตว์ประจำชาติคือสิงโต และ สิบ เวียดนาม มีสัตว์ประจำชาติคือควายน้ำ เอาล่ะ เราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับ
อ้าวนอกจากสัตว์ประจำชาติแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของประเทศต่างๆ ก็ยังมีเพิ่มอีก เด็กๆดูมันคืออะไรคะ ภาพที่นั้นนำมาให้ดู มันคือ ใครรู้บ้าง
ดอกไม้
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 เด็กๆเห็นธงอาเซียน เด็กๆเห็นธงประจำชาติต่างๆ เด็กๆเห็นสัตว์ประจำชาติต่างๆ นอกจากนี้ก็จะมีดอกไม้ประจำชาตินะคะ ไว้แทนสัญลักษณ์ถ้าเราไปเที่ยวหรือไปประชุมกับประเทศนั้นๆ ส่วนมากเขาจะใช้ดอกไม้มาแปะตรงหน้าอกนะคะ ของคนที่เข้าประเทศหรือเข้าการประชุมนะคะ แล้วเป็นการต้อนรับเขาก็มักจะใช้ดอกไม้ประจำชาติในการต้อนรับนะคะ แขกบ้านแขกเมือง แสดงให้เห็นว่าดอกไม้แต่ละประเทศมีความสำคัญ อันนี้คุณน่าจะไม่สอนรายชื่อละเอียดนะคะ ให้เด็กรู้แค่ว่าดอกไม้ประจำชาติก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของอาเซียนนะคะ อ้าวต่อมามาดู นอกจากดอกไม้แล้วสัตว์ประจำชาติแล้วก็ยังมี อุ๊ยอะไรเนี่ยเด็กๆคะมันคืออะไร อาหารใช่อาหารประจำชาติของแต่ละประเทศนั่นเอง
น่าอร่อย
เห็นไหม
อยากกิน
อาหาร เด็กรู้ไหมประเทศไทยมีอาหารอะไรที่เป็นอาหารประจำชาติของเรา ที่ทุกคนมาแล้วจะชอบสั่งกินเลย มันคือ ต้มยำใช่เลย ต้มยำกุ้งนะคะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะคะ อันนี้คุณนัทก็จะไม่สอนละเอียดนะคะอ้าว
ให้ดูมา
มีอาหารประจำชาตินะคะ มากมายเลยให้เด็กนะคะได้ สังเกต เด็กๆฟัง ฟังคร่าวๆนะ ไม่ต้องจำก็ได้ แต่เด็กๆต้องรู้ว่าอาหารประจำชาติของเราคือต้มยำกุ้งนะคะ ของประเทศบรูไนนะคะ เขามีอาหารประจำชาติคืออัมบูยัตนี่ อัมบูยัตนะคะ เป็นอาหารเหมือนของอิสลามนะคะ ส่วนกัมพูชาก็จะมีอาหารประจำชาติคืออามอก เป็น เป็นอย่างอยู่ในโถเห็นไหมเด็กๆมองเห็นไหมคะ ส่วนของลาวก็จะเป็นซุปไก่นะคะ ซุปไก่นะคะ ของเวียดนามก็จะเป็นปอเปี๊ยะนะคะ
เราเป็น
ปอเปี๊ยะนะคะ
เปียะ
ฟิลิปปินส์อะโดโบ อุ้ยหน้าตาเป็นยังไง ใช้เนื้อไก่เหมือนกันนะคะ สิงคโปร์นะคะ เป็นลักซา คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยค่ะ ลักซาเนี่ยนะคะ อินโดนีเซียเป็นกาโดกาโดนะคะ เหมือนผักสลัดนะคะ เหมือนสลัด พม่านะคะ จะเป็นหลาเผ็ดนะคะ หลาเผ็ด อันนี้คุณนัทไม่เคยชิมเลย จอจอเคยชิมไหม ถามคุณแม่ที่แม่เคยชิมไหมหลาเผ็ดอ่ะ
จะไม่เคยจะไม่เคยชิมแต่ว่าตอนที่เจอไปที่พม่าเจอเคยเห็นคุณยายเขาเคยชิม
อ๋อ
ตอนนี้อ่ะน่ากลัวที่สุด
ต่อไปมาเลเซียจะเป็นนาซิเลอมักนะคะ นาซิเลอมัก อันนี้เป็นอาหารประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะ จะมีความโดดเด่นเวลาเราไปเที่ยวประเทศต่างๆ
กลัว
เราก็จะมัก มักจะสั่งอาหารประเทศของเขาที่เป็น
ประจำชาติเป็นแบบไหนถามครูดิ
signature ประจำชาตินะคะ
ไหน
กินนะคะ เพื่อให้รู้ว่ารสชาติอาหารประเทศนี้เป็นยังไง
เรียงจะเรียงนี่ไหม เนี่ย
ตอนนี้นะคะเด็กๆค่ะมาถึง
ไหนกะเรียงอ่ะ เป็นพม่าเมืองใช่ไหม
กิจกรรมท้ายบทเรียนมาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนเด็กๆหยิบ แบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะ
มา ตาไหน
เปิดมาหน้าที่สามสิบหกมีอะไรกับอะไรจ๊ะสามสิบหกมี
เป็นที่วัน
มีกับอะไร อ่ามีสามกับหกหยิบดินสอขึ้นมาด้วยเปิดเสร็จแล้วหยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ ที่เราเรียนสัญลักษณ์ในอาเซียนนะคะมีธงชาติมีอะไรอีกนะจำได้ไหมธงชาติแล้วอะไรอีกที่เราจำได้ มีอะไรอีกบ้างคะ อาหารอ่ะอาหารแล้วอะไรอีกเปิดไมค์ด้วยสิลูกตอบอ่ะเปิดไมค์ เนี่ยเนี่ยที่คุณนัทจะให้นับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะ สัตว์ประจำชาติอาเซียนอ่าใช่
กัน อ่ะ
ทีนี้นะคะเราจะมานับสัตว์ ประจำชาติของแต่ละชาติกันจำได้ไหมช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของอะไรกับอะไรประเทศอะไรกับอะไร
ควายมีสี่ตัว
ลืมไหมยัง ประเทศอะไรคะ
ช้างสองตัว
ช้าง ของไทยกับ
ควายสี่
ลาวช้างมีกี่ตัวคะเด็กนับสิลูกมีกี่ตัวคะ
ตัว มีสองตัว
มีสองตัวคุณนัทเขียนให้แล้วเห็นไหม
หนึ่ง
อ้าวสัตว์ สัตว์ประจำชาติ สิงคโปร์มันคืออะไรมันคือตัวอะไรคะเนี่ยมันคืออะไรคะ
โตค่ะ
สิงโตเด็กๆนับสิงโตพร้อมกันเลยมีกี่ตัวและเขียนตัวเลขได้เลยค่ะเขียนเองนะคุณนัทไม่เขียนให้ครูนะ
สอง ห้า
อ่าเขียนเองเลย เขียนเลยนะทุกคนเขียนนะ เสร็จแล้วนับสัตว์ประจำชาติ เขียนเลขหรือยังเขียนเลขหกเสร็จหรือยังคะในชูให้ดูหน่อยเสร็จแล้วชูให้ดูหน่อย เลขหกอาราบิกนะคะ เสร็จแล้วนับสัตว์ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์มันคือ ช้างหรือ วัวหรือควายตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ้าว เลขหยัง
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
หืม
เขาเรียกว่า
หืม
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ควายแต่ในหนังสือเขาพิมพ์ผิดนะดูสิ
หืม
สี่ตัว
ในหนังสือเขาพิมพ์ว่าอะไรคาราบาว
ตัวเงิน
หนังสือเขาพิมพ์ผิดนะ
ตัว ทอง
มันคือควายอ่าควายมีกี่ตัวคะควายควายมีกี่ตัวลูก
ห้าตัว เสือมีแค่สาม
มีแปดตัวค่ะ
ควายมีกี่ตัวนะลูกควาย
แปดตัว
สี่
สี่ตัวเนี่ยที่คุณนัทชี้อยู่เนี่ยอ่าต่อมาต่อมา
ก็
เสือโคร่งเสือโคร่งเป็นสัญลักษณ์ของพม่า กับอะไรเอ่ยกับมาเลเซียนะมีกี่ตัวเอ่ย
เสือ
กี่ตัวคะเสือโคร่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าใส่เลขสามได้เลยค่ะ
ตัว สอง
โน้นใครใครเพิ่งทำหกตัวอยู่เจอหกตัวยัง
ไปนะ คุณนับดูนี่ค่ะเสร็จแล้ว
ไหนคะดูนี่ค่ะเสร็จแล้วโอ้เสร็จอ่านับเองเลยค่ะ ไหนช่วยดูหน่อยใครเสร็จหมดแล้ว โอเค
หนึ่งสองสามสี่
เสร็จ เสร็จหมดแล้วปิดไว้ก่อนเดี๋ยวคุณนัทจะมีเกมให้เล่นหนึ่งเกมเป็นเกมที่แข่งกันนะแข่งกันใครไวที่สุด
แปด แปด
เป็นเกมที่
เจนี่เกิด
อ่าใครเสร็จแล้วปิดไว้ก่อนนะเป็นเกมฝึกโยงชื่อคุณนัทให้แข่งความเร็วดูว่าใครจะเป็น the winner the winner ก็คือ คน คนที่ชนะคนแรกผู้ชนะ
คุณครูนัทหน้าจอมันไม่ขึ้นนะคะ
ว่าไงคะ
ใช้ปากกาไหมอ่ะลูกใช้
หน้า
สองคอมเมนต์ชาวอาเซียน
ปากกาไหม
เดี๋ยวนะหน้าจออะไรไม่ขึ้นลูก
เกี่ยวกับสัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศในอา
ช้าง หน้าจอ
อ่า
ช้าง ช้าง ช้าง
ไหนเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง เสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะอ้าวต่อมาเด็กๆมาดู ไหนมีใครไม่เสร็จอีกบ้างใครไม่เสร็จบอกหน่อย น้องน้ำฝนเสร็จหรือยังคะหน้านี้เสร็จหรือยังลูก ใครไม่เสร็จบ้างใครไม่เสร็จยกมือโอเคไอติมเสร็จหรือยังไอติมยังไม่ต้องระบายสีนะครับ เขียนเสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเค ไอติมนับสัตว์เสร็จแล้วไอติมเขียนเลขเสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วทีนี้คุณนัทจะแชร์หน้าจอให้เด็กดูนี่ เดี๋ยวคุณนัทจะให้เด็กนะคะ อ่านคำตามคุณครูนัทก่อนแล้วคุณนัทจะมีเกมให้เล่นนะต้องอ่านคำตามคุณครูก่อนนะ อ้าวดูนะคำแรกอ่านว่า Brunei
ดูใน อ่านว่าบรูไน
Brunei จำนะ Brunei
อยู่ใน
อ่าคำที่สองอ่านว่าไทย
ไทย
ไทย คำที่สามอ่านว่าลาว
ลาว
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 คำที่สี่อ่านว่ามาเลเซีย
มาเลย
มาเล เซีย
มาเลเซีย คำที่ห้า กัม กัมพูชา อ้าว
กัมพูชา
เด็กๆคะเดี๋ยวคุณนัทจะส่ง ติ้งให้เด็กแข่งกันเป็นยังไง ห้าคำนี้ใครจะได้โยงก่อนนะเอาห้าคำก่อนนะ พร้อมยังพร้อมยังเอาใหม่อีกรอบหนึ่งบรูไน
บรูไน
จำนะ ไทย
บรูไน ไทย
ลาว
ลาว
มาเลเซีย
มาเลเซีย
กัมพูชา
กัมพูชา
อ่ะเด็กๆแตะหน้าจอนะคะแตะหน้าจอตัวเอง เดี๋ยวคุณนัทจะให้เด็กนะคะแข่งกันโยงเส้นนะคะ โยงเส้นฟังดีๆก่อนนะพอคุณนัทบอกว่าไทยเด็กๆโยงไทยนะหนึ่งสองสาม ลาว เอาโยงเร็วลาว
ลาว
ลาว แต่ปากกาและลากลาวเลย ไหนลาวอยู่ไหนนะลาว
นี่เจอชี้แล้ว
อ่าลากเส้นเลยลาวอืมคุณนัทเห็นแล้วอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห โอ้เก่งหลายคน ลาวนะลาวนะ ใครโยงไปไทยแล้วลาวนะ อ่ะต่อมาต่อมาฟังฟังนะ ใครโยงไปไทยนะเมื่อกี้เนี่ยอ่ะต่อมาต่อมา มาเลเซีย มาเลเซียเอาโยงอันไหนมาเลเซีย ลากเร็วมาเลเซีย มาเลเซียอยู่ไหน อ่าเก่งเก่งอ้าวใครโยงไปบรูไน มาเลเซียนะ โอเคโอเค มาเลเซียนะคำว่ามาเลเซีย อ่ะต่อมาคุณนัทคุณนัทจิ้มคำดีกว่า บรูไนเด็กๆลากคำนี้บรูไนที่ลูกศรคุณนัทอยู่ไปหาธงเลยบรูไนอยู่ไหน ลากเร็วบรูไน ไว้ไว้บรูไนลากยังเอาเร็วบรูไน บรูไนนะธงบรูไนอยู่ไหนคำบรูไนอยู่นี่นะใครไปทางนู้น คนละฝั่งเลยฝั่งนี้เอง ฝั่งนี้เอง อ่าบรูไนต่อมา กัมพูชาเอาเริ่มกัมพูชาใครจะมาก่อนกัมพูชาเร็ว กัมพูชา ธงกัมพูชาอยู่ไหน อ่า อันสุดท้ายเลย ประเทศไทย ไทยอุ้ยจะจอเร็วมากเร็วมาก เดี๋ยวนะจะไปดูแต้มว่าใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อน
ทำไม่ได้ครับ คุณน้าของก็ยังเขียนไม่ได้ครับ
เหรอไอติมแตะแตะหน้าจอให้มันขึ้นตัวดินสอลูกแตะหน้าจอที่แตะหน้าจอมันขึ้นดินสอ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณนัทจะให้โยงจากคุณนัทจะส่งเป็นอ่า
อันนี้ไม่ได้เขียนเลย
เป็นรูปภาพแล้วให้หนูแตะแล้วโยงส่งมาอีกทีนึงอันนี้เล่นเกมก่อนนะ อ่ะต่อมาต่อมาอ่านตามอ่านตามคุณนัทอ่านก่อนนะแล้วโยงเลยนะพม่า เด็กๆโยงไปหาธงพม่าเร็ว คำนี้อ่านว่าพม่า โยงไหนธงพม่าอยู่ไหน พม่า พม่าเจอยังพม่า หาธงพม่าเร็ว เนี่ยคำนี้อ่านว่าพม่าโอเค น้องเกลโยงตามมาแล้วใครอีกอ่าไอติมใครอีกคะ ได้ยังน้องทีได้ไหม อ่า น้องน้ำฝน มาเรื่อยๆเรื่อยๆเก่งมากเลยอ่ะอิงได้ไหมลูกอิงโยงมาเร็วพม่า <laughs> แตะลูกแตะหน้าจออ่ะต่อมา คำนี้นะคะคำที่สองสิงคโปร์สิงคโปร์
ทำไมพม่า
สิงคโปร์อยู่ไหนประเทศสิงคโปร์อยู่ไหน โยงเร็วสิงคโปร์ทบทวนความจำหน่อยจำธงชาติประเทศสิงคโปร์ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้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 โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเต็ม
เสือเสือ
เก่งมากอ่ะต่อมาอินโดนีเซียอันไหนธงอินโดนีเซียโยงมาเลยโยงมาอินโด อันไหนอินโดนีเซีย
ไม่ใช่นะตรงเวียดนาม
อันไหนอินโดนีเซียมาแล้วมาแล้วโอ้โหเก่งมากเลยตามมาเป็นแถวเลยอินโดนีเซีย
นั่นแหละโอ้
อินโดนีเซีย
โหสิงคโปร์นะ
นี่ลูกอินโดนีเซียอยู่นี่ไปไหนโยงไปไหนเนี่ยอ่ะ อ่ะต่อมา
ไม่รู้ว่าไหน
เวียดนาม
ได้
มองไม่เห็น
เวียดนาม
เลย
เวียดนามโยงเลยเวียดนามอยู่ไหนอ่าขึ้นไปแล้วเวียดนามเก่งมากเลย
ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เชื่อ
เวียดนาม อ่ะ ของเวียดนามสุดท้ายมันคือประเทศอะไรไหนตอบพร้อมก่อนพร้อมกันหน่อยประเทศอะไรคะซีอะไร
ตรงไหนอ่ะ รถจี๊ป
เปิดไมค์ด้วยลูกจะจอประเทศอะไรคะ อ่าฟิลิปปินส์โยงเลยโยง โยง โยงโยง โอเค ฟิลิปปินส์เดี๋ยวเด็กๆค่ะคุณนัทจะส่งรูปภาพที่เป็นฝึกอ่านคำแล้วโยงเส้นจับคู่นะฟังดีๆนะ
เออ
ให้เด็กๆคุณนัทส่งไปเสร็จให้เด็กๆนะคะโยงเสร็จเด็กๆก็ส่งเลยนะ
โอ้ ลงไปแล้ว
นะเข้าใจไหมทำเหมือนในหน้าจอเลยเด็กๆขึ้นเข้าไปในรูปภาพขึ้นรูปเสร็จเด็กๆโยงเลยโยงเลยแต่เด็กๆนะคะให้คุณพ่อคุณแม่พิมพ์ชื่อให้ด้วยนะ
มาก
แล้วพอทำเสร็จก็โยงเลยนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โยงเสร็จแล้วเด็กๆก็ค่อยส่งงานนะคะ โอ้โหเละเทะเลย <laughs> โอเค
ใช่รถ
สำหรับวันนี้
ไปดู
อย่าลืมไประบายสีภาพน้องลียามาทันไหมคะลูกมาทันได้โยงเส้นไหมลูก
หนูไปซื้อข้าวค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวลียานะคะดูคลิปแล้วก็ให้คุณแม่สอนนะ แล้วเดี๋ยวคุณน่าจะส่งรูปไปเลยแล้วหนูทำเสร็จหนูก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่พิมพ์ชื่อก่อนพิมพ์
อยู่กิน
หนูก็โยงโยงเสร็จแล้วก็ส่งมาเลยเข้าใจไหมคะโอเคไหม
อ่า คุณครูบอกว่าให้พ่อแม่พิมพ์ชื่อ
อืม
เพราะว่าพิมพ์บางทีมันหาปุ่มลำบากนะคะและอย่าลืมระบายสีสัตว์
ไม่ต้องพิมพ์
เนี่ย
สัตว์ในสัตว์ในประเทศอาเซียนนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้
ไม่ได้บาทต้องเกิด
สำหรับวันนี้